วันนี้มาทำหน้าที่อะไรครับ
พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวครับ
มาจากไหนครับ
มาชมวิว ผมตีมาจากไออยุธยาครับ
เหรอเป็นคณะอะไร เยอะไหม
เป็นฝรั่งครับตัวฝรั่ง
อ๋อเขาชอบมาเที่ยวที่นี่
ใช่ครับมาเที่ยวตามโปรแกรมครับ
อยากจะสอบถามเรื่อง ในฐานะที่เป็นรถตู้บริการ
ครับผม
การขึ้นเขาใหญ่มาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าสองข้างทางตอนนี้ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขาปรับภูมิทัศน์ ไม่ให้มีหญ้ารกขึ้นซ้ายขวาเนี่ยจะสอบถามผู้ใช้รถใช้ถนนว่ามันมีประโยชน์ไหมอย่างไรครับ
ก็มีประโยชน์ส่วนหนึ่งนะครับเผื่อได้เจอสัตว์ดุร้ายอะไรข้างป่าก็ได้เห็นได้ชัดครับ หรือสัตว์ที่ว่าเดินข้ามถนน ถ้ามันเป็นป่าหญ้าคาเนี่ยเราจะมองไม่เห็นครับ อาจจะรถเหยียบสัตว์ อะไรได้อย่างเงี้ยครับ
แล้วอยากจะฝา
มันจะช่วยได้ดี
กบอกคนใช้รถใช้ถนนทั่วๆไปยังไงครับเวลาขึ้นบนเขาใหญ่
ขึ้นเขานะครับ ไอเนินตรงเนินนะครับที่มีลิงครับจอดไม่ได้มันก็จอดไม่ได้อยู่แล้วครับสามารถที่ห้ามจอดจะดีกว่าครับ เกิดอุบัติเหตุมันจะช่วยเหลืออะไรใครไม่ได้ครับ ขอฝากว่าเวลาคุณไปคุณก็ไปเลยครับไม่ต้องไปชะลอจอดว่าจะดูลิงหรือถ่ายรูปครับ มันจะมีเนินตรง จุดชมวิวครับมีลิงเหมือนกันครับมาถ่ายได้มาอะไรได้เพราะมันมีที่จอดรถครับผม ครับฝากแค่นี้แหละครับ
แล้วทางลงทางด้านปราจีนเคยผ่านไปมั้งไหมครับ
ไปครับไป
แล้วภูมิทัศน์เป็นไงแปลกตาขึ้นไหมครับ
ภูมิทัศน์ก็ วิวสวยดีครับร่มรื่นดีเย็นสบาย
ที่เราจะสอบถามนี่เพราะว่าเราสังเกตเห็นผมในฐานะ
ครับผม
ที่ว่ามาเขาใหญ่บ่อย
ครับผม
ก็สังเกตได้ว่าข้างทางเดี๋ยวนี้มันกว้างใช่ไหม
ครับผม
แต่พวกรถเก๋งพวกอะไรเนี่ยสามารถที่จะหลบจอดถ้าเกิดมีเหตุมีอะไรหรือว่าอยากจะดูสัตว์
ใช่ครับใช่รถจอดได้
เป็นพิเศษก็สามารถที่จอดบนไหล่ทางได้
ใช่ครับ
ตรงนี้สำหรับคนใช้บริการรถตู้แล้วเป็นยังไงครับ
ก็บริการดีครับ ใช้รถตู้ใช้รถใช้ถนน
เช่นว่า ขับมาบนเขาใหญ่แล้วรู้สึกปลอดภัยขึ้น
ใช่ครับรู้สึกปลอดภัยขึ้นครับ
ก็มีข้อคิดอีกอย่างหนึ่ง
โอ
ฝากไว้กฎกติกามารยาทในการขึ้นเขาใหญ่พอที่จะแนะนำใครได้ไหมเพื่อนๆรถตู้หรือว่า
อ่
นักท่องเที่ยวทั่วไป
แนะนำได้ก็คือ ชะลอถ้าจะชะลอเบรกก็เปิดไฟผ่าหมากด้วยนะครับเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ชะลอเบรกหรือคุณจะเบรกอะไรแต่ คุณเบรกโดยที่คุณไม่ ส่งสัญญาณนะครับคนตามมาข้างหลังอ่ะเขาจะเบรกแล้วลูกค้าทัวร์ฝรั่ง ต่างชาติเขาจะหวาดกลัวครับผม
แล้วไอ้มีรู้สึกว่าจะมีลูกระนาด
ใช่ครับ
ป้องกันลดความเร็วอะไรเงี้ยเราก็จะเบรกกันบ่อยขึ้นใช่ไหมครับก็ต้องระวังหน่อย
ใช่ป้องกันความเร็ว ใช่ครับใช่ ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะบางที ลูกระนาดก็ช่วยได้เยอะครับช่วย save
เพราะว่า
อุบัติเหตุได้เยอะครับ
เราอาจจะหลงลืมคันเร่ง
ใช่ครับผม
ความเร็วอาจจะสูงไปนิดนึงแต่ถ้าเราเจอลูกระนาดแล้วก็ทำให้เราได้
ใช่ครับ ได้ชะลอลงนะครับชะลอความเร็วลง
ชะลอแล้วก็ความปลอดภัยก็เกิดขึ้น ทั้งพวกเราเองแล้วก็
ใช่ครับคนตามมาใช่ครับ
สัตว์ป่าด้วยครับ เพราะจริงๆบนเขาใหญ่เนี่ยก็จะมีสัตว์ที่เดินข้ามถนนตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับใช่
ถ้ายิ่งเช้ามากๆกับเย็นมากๆนี่จะเจอสัตว์ได้เยอะขึ้น
ใช่ครับใช่ใช่
เราก็จะได้ชมเขาไปด้วยแล้วก็เขาก็ปลอดภัยด้วย
ใช่ครับปลอดภัยด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
สัตว์ป่าจะได้ปลอดภัยครับผมขอบคุณครับครับ